สวัสดีครับนี่พบกับผมวิชัย ptt ครับวันนี้ เรามาตามผลงานของเครื่องปลูกช่างเขียวนะครับ ก็ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็ เป็นแปลงที่ผมได้ถ่ายทำไปในวันนั้นนะครับบังเอิญว่าผมลบวิดีโอเก่าไปแล้วนะครับ ถ้าท่านไหนที่เป็น เอฟ ซี หรือได้ดูก็น่าจะจำได้นะครับ ตรงเนินตรงนี้นะฮะ ก็เป็นร่องปลูก ขนาด สี่สิบ เซนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ท่านไหนอยากได้ ห้าสิบ ก็แจ้งได้นะครับ เราทำให้ได้นะครับ แต่ส่วนมากถ้า ห้าสิบ ลูกค้าบางท่านบอกว่ามันมีหญ้าตรงกลางนะครับ นี่ก็คือเป็นร่อง สี่สิบ นะครับ อาจจะปลูกไม่ตรง เนื่องจากพื้นที่มันเอียงนะครับ นะฮะ พื้นที่มันเอียงชันเป็นภูเขาเลย แต่อันนี้ก็ใช่นะครับ คือแปลงนี้เป็นแปลงเจ้าของเดียวกันนะครับ ก็เลยมาดูว่า มันขึ้นไหมซึ่งจริงมัน เป็นเป็นเนินแบบนี้จริงๆก็ไม่เหมาะสำหรับปลูกอ้อยนะฮะในความเป็นจริงนะครับ แต่ว่าอย่างว่านะครับ พื้นที่ปลูกมันไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะห่างอยู่ประมาณนี้ครับ นี่คือ สี่สิบ เซนนะครับร่อง สี่สิบ นะครับอันนี้คือผมก็จะประมาณ ยี่สิบห้า เซน นะครับร่อง สี่สิบ ก็อยู่ที่การตั้งกาดครับ แต่ว่าพอขึ้นก็จะประมาณนี้ครับ หรือแล้วแต่ลูกค้าครับ ลูกค้าบางท่านอยากได้ ห้าสิบ แจ้งมาได้เลยนะครับ ราคาเท่ากันแหละนะฮะ ขยับให้ได้ครับขยับที่หัวให้ได้ เพราะว่าบางคนซื้อไปใช้เป็นแปลงปลูกของรถตัดนะครับ อยากได้ร่องกว้างๆ ห้าสิบ เซนนะครับ ก็ทำได้ครับ แจ้งมาได้เลยนะครับ ราคาเท่ากันตอนนี้ก็ ราคานะครับตามเหล็กนะครับ ก็อยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับ ใส่รถ เจ็ดสิบ ได้เลยนะครับ น้ำหนักเบาครับ เครื่องปลูกเราน้ำหนักแค่ สามร้อยกว่าโลนะครับ พอๆกับผาน ผานไถผานใบหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ มาอัปเดตให้ดู อันนี้ก็เพิ่ง ฉีดยาฆ่าหญ้าไปนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อนะครับที่วิชัยนะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ เป็นเครื่องปลูกที่ราคา จริงๆก็เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ ถ้าราคาเหล็กไม่ขึ้นมากกว่านี้ก็อาจจะมี ไม่น่าจะเกิน ห้าหมื่นแปดพัน ขายให้กันได้นะครับ คุยกันได้นะครับ อาจจะเกิด ประมาณนี้ครับทั้งนี้นั้นก็อยู่ที่ พันธุ์อ้อยด้วยนะครับ กำลังแตกกอนะครับ มันเป็นเครื่องปลูกของช่างเขียวนะครับ โอเคครับผม สวัสดีก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็มาต่อกันที่เป็นแปลงที่ใช้เครื่องปลูกร่องห้าสิบนะครับ ร่องห้าสิบก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยฮะจะห่างๆนะครับเหมาะสำหรับแปลงรถตัดนะครับ อ ขออนุญาตท่านผู้ชมตียุงหน่อยนะ ยุงลายด้วยนะครับเนี่ยครับจะห่างๆอย่างนี้นะเวลาเกิด อันนี้เขาเรียกว่าร่องห้าสิบนะครับ ร่องห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันแล้วแต่ลูกค้าชอบครับสั่งได้หมดนะครับเนี่ยฮะร่องห้าสิบนะครับ มันเห็นไหมครับ ความห่างนะครับเนี่ย เนี่ยร่องห้าสิบก็ความห่างก็จะห่างห่างกว่าตัวสี่สิบแล้วแต่คนชอบครับบางคนเขาก็บอกว่ามันมีหญ้าตรงร่องกลางตรงนี้นะครับ อ่าตัวนี้เป็นห้าสิบ นะครับ นะห้าสิบ ห้าสิบนี่เวลาปลูกร่องมันก็จะหนาๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะห่างๆนะฮะสังเกตว่าข้างข้าง ตัวนี้น่าจะประมาณเมตรแปดสิบนะครับ เนี่ยฮะ ดูครับดูความห่างนะครับ เนี่ยครับความห่างจากร่องเนี้ยเขาเรียกว่าร่องห้าสิบเซนนะครับ นะฮะ จะพาเดินดูนะครับ อยากได้สี่สิบหรืออยากได้ห้าสิบแจ้งมาได้เลยนะครับนะฮะ ร่องมันก็จะกว้างๆนะฮะ ตัวเนี่ยให้เห็นได้ชัดเลยนะครับตัวนี้ครับ ความห่าง มาหาเนี่ยฮะห้าสิบเซนนะครับคือเป็นเป็นเครื่องปลูกร่องห้าสิบนะครับแต่มันก็จะไม่ได้ห่างกันถึงกับห้าสิบนะครับเวลาอ้อยมันโตขึ้นนะครับ นี่ครับนี่ให้ดูนะครับในร่องห้าสิบนี่จะกว้างนะครับแถวก็จะอ้วนๆ แปลงก็จะหนาๆนะครับสำหรับเหมาะสำหรับคน ชอบกว้างๆใหญ่ๆนะครับแต่ว่าร่องกลางเนี่ยมันต้องห่างนะครับเนี่ยฮะเอารถเล็กรถไถเล็กนี่เข้าวิ่งสบายนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ ร่องห้าสิบนี่เหมาะสำหรับแปลงรถตัดนะครับเนี่ยให้ดู นะครับ แปลงรถตัด แต่ถ้าร่องสี่สิบที่ผมถ่ายก่อนหน้าเมื่อกี้ก็จะเป็นร่องสี่สิบ ก็จะชิดกว่านี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ปลูกร่องไม่ห่างมากนะครับ อ่าไม่เกินเมตรหกสิบอะไรเงี้ยหรือเมตรหกสิบห้า แต่ตัวเนี้ยนะฮะดูดูความกว้างนะครับ ของร่องอ้อยนะฮะ มันก็มันก็จะเนี่ยตัวนี้สองเมตรด้วยซ้ำนะครับ เหมาะสำหรับปลูกห่างๆนะครับแต่พอมันโตขึ้นเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ พอมันโตขึ้นมันแบบพออ้อยสูงแบบท่วมหัวแล้วมันจะ แทบจะคุมร่องร่องตรงกลางตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ ร่องห้าสิบ เครื่องปลูกห้าสิบนะฮะ มันจะต่างกันกับแปลงนั้นนะครับแปลงนั้นมันแค่สี่สิบเซนนะครับ คำว่าสิบเซนบางทีก็ ก็ ต่างกันอยู่นะฮะเนี่ยฮะบางคนบอกว่าไม่ชอบเพราะมันมีร่องกลางแล้วมันมีหญ้าขึ้นซึ่งเขาทำรุ่นไม่ได้ก็แล้วแต่คนชอบครับแล้วแต่คนชอบนะฮะ มันจะมีช่องกลางนะครับมันจะมีช่องกลาง พาชมแปลงอ้อยครับความสงสัย สำหรับมือใหม่นะครับที่ อยากจะปลูกนะครับ หรือว่ามือเก่าแล้วนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะมันจะวางอย่างนี้เลยฮะ อย่างนี้มันอย่างนี้เนี่ยฮะมันจะเหลือช่องกลางอย่างนี้นะครับ คือถ้าห่างมากมันมันเหลือช่องกลางอยู่แล้วครับเพราะว่ากาดมันจะมีกาดกันไว้ กาดกันไว้ตรงนี้ฮะ เพราะฉะนั้นอ้องอ้อยจะไม่วิ่งเข้าหากันพอไม่วิ่งเข้าหากันก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแถวอย่างนี้นะครับ ร่องห้าสิบนี่จะเห็นชัดเจนนะครับ แต่ถ้าร่องสี่สิบบางทีก็พอมันเกิดใกล้ๆกันหน่ออ้อยก็แทงขึ้นใกล้ๆแต่ถ้าร่องห้าสิบนี่จะเห็นชัดเลยนะครับ เนี่ย พอไม่เกิดนี่ก็หายไปอย่างเงี้ยนะฮะ นะ อันนี้ก็เอารถไถใหญ่วิ่งได้เลยนะครับ วิ่งคล่อมฉีดยาอะไรเงี้ยคือร่องกว้างเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับ การใช้เครื่องมือการเกษตร เช่นรถไถเล็กหรือว่ารถไถใหญ่แล้ววิ่งวิ่งคล่อมครับตอนที่อ้อยยังยังเนี่ย ยังไม่โต เท่าไหร่นะครับเนี่ยฮะร่องมันจะห่างๆหมดเลย ใครปลูกร่องห้าสิบเนี่ยนะฮะเนี่ยให้ดูเลยนี่พอพอมันโตขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยฮะ พอมันโตขึ้นนี่ลำมันก็จะกว้างๆแล้วก็แถวแถวอ้อยก็จะใหญ่ๆมันเหมาะสำหรับคน ที่ ทำรถตัดครับรถตัดเนี่ยมันดีกว้างๆแล้วก็แปลงตรงกลางใหญ่ๆมันจะได้อ้อยเยอะนะครับ สังเกตเลยครับ ผมไม่ชมนะ เนี่ยครับ นี่คือร่องห้าสิบ แต่ถ้าร่องสี่สิบก็เมื่อกี้นะครับร่องสี่สิบสั่งได้ครับ ติดต่อวิชัยเลยครับศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ครับไม่ไกลส่งฟรีครับ เพราะเราหกล้อไปนะครับ ไม่เกินร้อยกิโลแล้วกันนะส่งฟรีนะฮะเพราะว่าหกล้อมันกินน้ำมันเยอะนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นก็ขอค่าน้ำมันกันนิดหน่อยนะครับ สั่งแต่เนิ่นนะครับสั่งแต่เนิ่นๆตอนนี้เราก็ทำไว้เยอะอยู่นะครับ ราคาก็ไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับ ยกเว้นว่าใส่ร้อยแปดตัวกว้างที่สองเมตรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีนิดหน่อยครับ อาจจะมีบวกราคานิดหน่อยเพราะราคาเหล็กตัวนี้ก็โอ้ขึ้นมากๆนะครับ วันนี้ก็มาดูแปลงที่เป็นเครื่องปลูกช่างเขียวนะครับ มาปลูกไว้แล้วก็ตามมาเก็บข้อมูลให้กับลูกค้านะครับ บางท่านไม่มั่นใจว่ามันปลูกแล้วเกิดหรือเปล่าอ่ามาดูได้ครับผม แปลงนี้ก็เนี่ยฮะเป็นหินลูกรังอย่างนี้เลย บนเนินเขาเนี่ยฮะ เกิดบ้างไม่เกิดบ้าง <laughs> อันนี้ก็อยู่ที่ความชื้นของดินนะครับมันมันอยู่มันไม่ใช่เครื่องปลูกนะฮะ แต่เครื่องปลูกก็มีความสำคัญที่ว่าให้การตัดสม่ำเสมอไหมอ้อยลงสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับ นะให้ดูกันนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับทำอะไรทุกอย่างเนี่ยคนเราแล้วแต่ชอบมันให้เหมือนกันคงไม่เหมือนครับ บางคนก็ชอบร่องเดียวทำทีๆตัดเอาเอง แต่อย่างผมผมถ้าผมปลูกผมก็จะชอบห้าสิบนะครับ ห้าสิบปลูกแล้วก็เอารถตัดนะเพราะผมไม่มีเวลานะครับ ผมทำเพื่อศึกษาให้ข้อมูลสำหรับสำหรับลูกค้านะครับ ผมก็มีแปลงอ้อยนะ ทำแล้วก็ศึกษาไปด้วยทำไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำขายแล้วไม่เคยทำปลูกไม่เคยศึกษาไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ผมนะฮะ ไถไรไถนาที่ผมทำคลิปทุกอย่างผมก็ ต้องทดลองด้วยตนเองก่อนนะครับถึงจะพูดได้นะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ สังเกตลำอ้อยนะครับ ร่องห้าสิบจะ ร่องอ้อยจะหนามากนะฮะเนี่ยฮะ แต่ตอนนี้มันยังกำลังเริ่มแตกกอนะครับนะฮะลำเดียวตาเดียวเนี่ยกำลังเริ่มแตกกอนะครับ มันก็จะพอแตกกอเสร็จแล้วมันก็จะรวมหาเข้าหากันนะครับ นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อที่วิชัยครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับโรงงานอยู่หนองบัวลำพูนะครับ ตั้งที่ อำเภอเมืองเลยก็ได้ครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเพื่อที่ จะวัดว่าของท่านได้ส่งฟรีไหมนะครับส่ง location กับบ้านท่านดู ถ้าเกินร้อยกิโลท่านก็เตรียมค่าน้ำมันไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ไม่เกินพันหรอกครับ เอาแค่ นิดหน่อยนะครับ กำไรอาจจะบวกลบแต่ว่าก็เป็นการ ช่วยเหลือกันนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผม ท่านลองดูเลยครับผมโรงงานอยู่หนองบัวลำพูนะครับตั้งที่อำเภอเมืองเลย ตั้ง จี พี เอส จากบ้านท่านมาที่โรงงานนะครับ ว่าเกินร้อยกิโลไหมถ้าไม่เกินก็ท่านก็ได้รับการส่งฟรีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับผม สวัสดีครับ ก็มาต่อกันที่อีกแปลงหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นร่องสี่สิบนะครับของช่างเขียวนะครับร่องสี่สิบนะครับ ร่องสี่สิบก็จะประมาณนี้ครับนี่เขาปลูกน่าจะอยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ เมตรห้าสิบ วัดตรงไหนนะครับ วัดตรงไหนบางคนบอกเมตรห้าสิบวัดตรงไหน วัดตรงกลางร่องนะครับ เนี่ยเห็นรอยรอยไหมครับ วัดตรงกลางร่องสมมุติว่าร่องนี้นะครับ เราวัดตรงกลางนี้มาหาตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางร่องร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้คือเครื่องปลูกช่างเขียวนะครับ เป็นร่องสี่สิบนะครับ ปลูกแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับร่องสี่สิบนะครับ หมายถึง หัวปลูกขนาดร่องสี่สิบนะครับปลูกแล้วก็จะไม่ไม่ไม่อ้วนเหมือนตัวห้าสิบนะครับ นะ บางทีอ้อยก็วิ่งเข้าหากันบ้างนะครับ อยู่ที่คนตั้งหางนะครับ คนตั้งหางถ้าตั้งไอ้คัดตัวกาดกันอ้อยให้มัน ลอยจากพื้นอ้อยมันก็วิ่งเข้าหากันนะครับ ตรงนี้ก็เกิดไม่ค่อยดีเนื่องจาก ตอนปลูกนะครับ มันก็อยู่ที่จังหวะและโอกาสนะครับ ในการปลูกนะครับ เดินให้ดูนะครับ เดินพาดูนะครับนะฮะ อันนี้ร่องสี่สิบเซนนะครับ ปลูกแล้วเป็นประมาณนี้ครับ นี่คือของเครื่องปลูกช่างเขียวนะครับ นะครับ ถามว่าเกิดดีไหม อันนี้คืออยู่ที่ดินนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ เครื่องปลูกเท่าไหร่นะครับ เครื่องปลูกก็อยู่ที่มันจะตัดลง การดูเครื่องปลูกก็คือหนึ่งร่องความกว้างของ ร่องอ้อยนะครับ แล้วก็ ความกว้างของเครื่องปลูก ร่องเท่าไหร่ แล้วก็ ว่ามันตัดขาดไหม อ้อยลงห่างกันไหม สม่ำเสมอไหม หรือว่าสับบางแบบไหนนะครับ แล้วก็น้ำหนักเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ความแข็งแรง เป็นยังไงนะครับ ก็ ดูตรงนั้นนะครับ เครื่องปลูกนะครับ ราคาเป็นยังไงนะครับ ก็ โอ้ยร้อนครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ได้แจ้งไว้แล้วนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ